จิตตั้งใจ ตั้งจิตตั้งใจเป็นน้องของเขาพี่น้องก็เห็นว่าการเปลี่ยนแปลงของวัดมีมาตลอด เงินทุกบาทที่พี่น้องได้ทำบุญกลับมาสู่วัดแห่งนี้นะคะ ในการทำบุญของเรามันไม่ต้องมีข้อกังขาว่า พระไม่ได้ปฏิบัติท่านปฏิบัติทุกบาททุกสตางค์นะคะในการสร้างวัดนะคะแม่เรียงชาตบุตรในครั้งนี้ได้ หนึ่งแสนเก้าหมื่นสี่ร้อยห้าสิบสองบาท ขออนุโมทนากับทุกท่านค่ะ
มากินบนโรงทานค่ะ อันนี้ข้าวโป่งนะคะ โรงทานข้าวโป่ง เดินต่อค่ะ ไปหาต่อ อันนี้โรงทานส้มตำ เช้าๆ ถ้าจะกินไม่ไหวค่ะ เสาะท้องนะ เดินต่อค่ะ นี่โรงทาน คนเยอะมากค่ะ มากินบุญนะ มีโรงทาน มีกาแฟด้วยค่ะ คนเยอะมากค่ะ โรงทานอะไรมั่ง ยังมองไม่ออกเลยค่ะ เวียนหัวละ โรงทานลูกชิ้น โอ้ยเวียนหัวค่ะ เข้าศาลาดีกว่า ได้ ข้าวเกรียบโป่งไปแพ็คหนึ่ง โอเคแล้วค่ะ คนเยอะค่ะ ไม่ไหว มาเจอคุณแม่ค่ะ <laughs> มากับเพื่อนบ้าน รอ เข้าแถวรอ อ่า สุกี้หรือเปล่านะคะ
แถวน้ำแน่เขาแถวน้ำ
เอาเขาแม่แม่ เอ๊ะแซงคิวมันมาเนี่ย <laughs> ว่าจะเดินเข้าศาลาวัดแล้ว มาเจอแม่ตัวเองเข้าแถว เออ ก็เลยเข้าตามค่ะ รอดูซิว่า อาหารจะอร่อยไหม อาหารโรงทานนะคะ คนรอคิวเยอะจัง รอไหวไหมเนี่ย แล้วเราก็ได้สุกี้แล้วค่ะ จะหมดแล้วนะคะ เนื้อเหลือไม่เยอะ ก็เลยได้นิดเดียว มารอตำกล้วยต่อค่ะ
ครับผมผมตำให้ตัวตำเค้กพาก่อนได้
แม่ค้าตำปุ๊กเป๊กปุ๊กเป๊กได้ได้ไป เมื่อละบอน่ะ
ครับผม
เมื่อละบอโคว่างั้น มือตามอาชีพสางเงาเงา
ก็จะกินตำกล้วยได้เนาะนั่นแล้วแต่
ตำกล้วยตานีค่ะ ปลายหวีเหี่ยว จริงไหมไม่รู้ เครื่องเยอะมากมีสับปะรดด้วยค่ะ นู่นตรงข้างๆนั้นก็เป็นตำปลาร้านะคะ ไปถวายพระก่อนค่ะ อืม ญาติโยมรอกินทีหลังนะคะ ตำกล้วยเอาไปชิมนะคะ รสชาติ เออ เดียวกับถวายหลวงพ่อเลยนะคะ เนี่ย เอามาชิมเป็นมงคลค่ะ กินต่อค่ะ ไผ่วังน้ำเย็น จังหวัดหยังคะ
บึงกาฬนี่จ้ะ
บึงกาฬ
ตำบลหอคำ
หอคำบึงกาฬเฮ็ดโรงทานไอศกรีม เพิ่นว่าเพิ่นถวายหลวงพ่อก่อนว่าซั่น
เดี๋ยวเพิ่นเอาถวายหลวงพ่อก่อน
เออ
ถวายหลวงพ่อก่อน
เด็กน้อยก็มาหาแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่นถวายหลวงพ่อก่อน
ให้หลวงพ่อกินก่อนลูก
หลวงพ่อกินก่อนเนาะ
<laughs> เด็กน้อยคอยแล้วค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวให้เพิ่นเฮ็ดแล้วก่อน
อืม
ให้เพิ่นเฮ็ดแล้วก่อน นี่ถวายหลวงพ่อก่อน
นี่ทำถวายหลวงพ่อค่ะ เมื่อยก็บอกใส่ตัก ช่วยตักไอศครีมนะคะ
เก้าลูกเก้าเก้าเก้าตักไปถวายครูบาก่อนนะเดี๋ยวยังมาเอาเด้อลูกเด้อยังมาเอาเด้อหนูเด้อ โอ้ขอรีบตนเดี๋ยวผู้ใดมากก็ได้
เด็กน้อยก็อยากแม่นผู้เฒ่าก็อยาก เด็กน้อยก็อยาก ตักขออนุญาตตักต่อค่ะ พักผ่อนค่ะ หน้ามืดเลยค่ะ ขอชิมก่อนนะ ไม่ไหวละ ให้คนอื่นตักชั่วคราวไปก่อน อืม แถวยาวเลยค่ะ จบด้วยโรงทานลูกชิ้นนะคะ มาเข้าคิวกับเด็กๆ มาเข้าคิวกับเด็กๆค่ะ สนุกดี เห็นเด็กๆกินแล้วสนุกดีเลยเข้าคิวกับเขา รอลูกชิ้น พอกระเทิน <laughs> ลาเลยค่ะ ได้แล้วค่ะ ลูกชิ้น ได้แล้วค่ะ ว่าจะกลับบ้านละ
ได้เตรียมวัตถุมงคลนะคะ
กลับบ้านแล้วค่ะ เรียบร้อยหมดแล้ว เมื่อวานก็แห่ผ้าป่าถวายแล้ว ทางกลับบ้านในทางในวัดนะคะ ดูร่มรื่นดีมากเลย เป็นทางออกด้านข้างของประตูวัดนะคะ ก็จะลงคล้อยเนินนิดนึง จะไหลลง